ฮะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเรือเฮ้ยหรือว่ามันเป็นตัวบ่งบอกว่าจะเจอ End City จริง ผมเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้ว่าถ้าเจอเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันจะมี End City อยู่แถวนี้ก็ได้แล้วก็ขุดเลย โอเคนี่ได้ผมมังกรมาแล้วก็ สามารถใส่ได้มันก็จะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะโหหัวยังใหญ่เลยนะ ไอเทมที่เราตามหามานานได้แล้วนะนี่ฮะอีท่าปีกเอามาเลย ปึ๊บ เฮ้ยมีสิได้เนี่ย อาจจะได้ก็ได้ขุดบล็อกให้มันออกมาก่อน ออกมาเยอะหน่อย เฮ้ยโอ้นี่ตรงนี้มีตัวหนึ่งด้วย อุ้ย40บล็อกแล้ว40บล็อกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ต้องได้ต้องได้ต้องได้ เราเลยต้องได้เราเลยต้องได้ ต้องได้เลยเว้ย yes ได้แล้วเว้ย สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในคลิปที่ 11 นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสำรวจ End City กันนะครับต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะคลิปเมื่อกี้ผมก็พอผมปิดคลิปเมื่อกี้ปุ๊บผมก็เปิดคลิปใหม่อัดต่อเลยนะฮะโอเคฮะ มาเดี๋ยวเราจะไปสำรวจ End City กันนะฮะซึ่งณตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่า End City อยู่ไหนนะฮะมาแค่นี้ก็จะเอานะฮะ <laughs> แค่นี้ก็เอาซึ่งณตอนนี้ผมยังไม่รู้นะฮะว่า End City อยู่ไหนนะฮะก็ต้องเดินหากันไปเรื่อยๆนะฮะขนาดผมดูในแผนที่แล้วมันก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ยแบบมันยังผมยังต้องเดินไปแบบอีกไกลอยู่ถึงคือแบบมันยังไม่โหลดไงนะต้องเดินไปไกลอยู่นะ โอ้ พูดไม่ทันขาดคำเจอแล้วเว้ยโอเคแต่มันไม่มีเรือดิ เนี่ยนี่มันเป็นรูปแบบนี้นะฮะ แต่ว่ามันไม่มีเรือแต่ก็ เข้าไปสำรวจเถอะนะในคลิปนี้ผมจะตามหาปีกให้ได้นะฮะ คือปีกเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับการเล่น Minecraft ชีวิตรอดนะมันจะทำให้เราแบบคือมันจะทำให้ผมเดินแบบเคลื่อนที่ได้เร็วมากไม่ต้องมาเดินแบบเดี๋ยวเสียเวลาแล้วคือสามารถบินได้เลยอะนะ ซึ่งปีกมันจะอยู่ในเรือซึ่งเรือเนี่ยมันก็จะอยู่ใน End City แค่บางแห่งนะฮะซึ่ง End City จุดนี้ไม่มีเรือนะฮะอ่ะแต่ก็เข้าไปสำรวจก่อนนะก็ไม่เสียหายอะไร โอเคฮะ หรือว่าผมจะเก็บไอ้ shulker box ตรงนี้ไว้ก่อนดีเพราะผมจะต้อง คือในอนาคตอีกไกลเลยผมว่าจะทำ Element How did we get here ซึ่งจะต้องใช้ shulker box เนี่ยลากไปที่โลกปกติซึ่งก็ ผมว่าจะเก็บไอ้ shulker box ตัวนี้ไว้ อ่ะหรือว่าจะเอาไงข้ามไปก่อนเลยไหม เดี๋ยวผมค่อยไปถ้าจะทำ Element จริงผมค่อยไปลากไอ้ shulker box รอบๆก็ได้นะเพราะถ้าลากในคลิปมันเสียเวลาข้ามไปก่อนเลยก็แล้วกันนะ เราต้องการ shulker shell เพื่อน อย่ายิงเฮ้ยมันยิงกันเองว่ะ เมื่อกี้ shulker box มันยิงกันเอง โอเคอ่ะได้ element อันนี้แล้วนะ The City at the end of the game ก็เข้ามาใน End City ก็จะได้ element นี้นะฮะ เดี๋ยวได้ shulker shell แล้ว โอเคเดี๋ยวนะมันเยอะจังเลยโอ้นี่มีตัวนี้ด้วยเหรอ อ่ะบางทีมันก็จะ warp หนีเรานะเราก็ต้องตามไปฆ่ามันนะ แล้วมัน warp หนีไปไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้ไง ได้ยินเสียง shulker box โอ้โหเต็มเลย ตามสบายทำอะไรก็ทำ เฮ้ยเอาให้มันลอยเยอะๆดิมันมี advancement อันนึงเดี๋ยวอยู่ก่อน มันมี advancement อันนึงก็คือเดี๋ยวนะอยู่ใน DN อยู่นี่โอเค เนี่ย150บล็อกโดย shulker box นะ ก็คือเนี่ยต้องใช้ shulker box ทำให้เราลอยสูงเกิน50บล็อกนะฮะ อ่ะลอยเลยลอยเลยตามสบายเลยอ่ะ มาเลยมาเลย มันจะถึงปะวะโอ้ยน่าจะขาดเยอะตอนนี้มือจะได้แค่ประมาณ20กว่าบล็อกเอง ไม่รู้นะว่าได้เปล่าแต่ผมว่าไม่ได้ โอเคฮะไม่ได้นะฮะ ลงไปลงไปสิลงไปลงไป โอเคนะฮะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะฮะ โอ้ยเยอะจังเลย ดูตรงนี้ก็ได้โอเคด้านบนนี้ก็จะมีกล่องนะฮะ กล่องก็โอ้โห ของมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าโอเคสมัยวีก็ มันก็ถือว่าเป็นของดีอยู่นะผมว่า ถือว่าโอเคอยู่โอ้อย่ายิงอย่ายิง เฮ้ยแต่เมื่อกี้เกือบได้ advancement นะ ไอตอนที่ผมลอยเป็นสูงอ่ะตอนนั้นน่าจะเกือบได้ advancement แล้วนะตอนนั้นน่าจะสูงสักประมาณ40กว่าบล็อกกันแหละนะฮะเดี๋ยว ตอนนั้นผมน่าจะลอยไปได้สักประมาณ30-40บล็อกแล้วนะฮะอีกนิดเดียวก็จะถึง50บล็อกแล้วนะฮะ คือบริเวณตรงนี้มันยังมีพื้นที่ไม่เยอะไงคือ End City บางแห่งอ่ะเนี่ยบริเวณทางที่มันมี shulker box ตรงนี้เยอะเนี่ยมันจะสูงกว่านี้อีกแต่ว่าตรงเนี้ยเนี่ยทางที่มันมี shulker box ตรงเนี้ยมันคือมันสูงแค่นี้ไงคือไอ้บริเวณตรงเนี้ยนะมันจะเป็นจุดที่มี shulker box ค่อนข้างเยอะมากนะแหละซึ่ง เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการทำ advancement เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการทำ advancement อันนี้มากๆเลยนะฮะ แต่ว่าไอ้บริเวณตรงแต่คือ End City แห่งเนี้ยคือพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยมันค่อนข้างมันไม่ค่อยสูงไงแต่ถ้า End City อันนั้นมันใหญ่เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยโหมันจะสูงมากแล้วเราทำ advancement ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ โอเคเอาไปไหนแล้ววะ shulker box อ๋อไม่ได้ โอเคฮะ โอเคฮะที่นี่ไม่มีอะไรนะหมดแล้วแค่นี้แหละ โหดูน้อยดีเนาะมีแค่นี้เอง ปาขึ้นไป โอ้โหออกมาข้างนอกเลย โอ้โหดูดิเต็มเลย เฮ้ยมันยังยิงได้อยู่เหรอมันมีตรงไหนอีกอะ ไอตัว shulker box มันอยู่ตรงไหนอีกอะ อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะ End City แห่งนี้ผมก็สำรวจเสร็จแล้วนะฮะไปที่ต่อไปกันเลยฮะ แล้วที่ต่อไปมันอยู่ตรงไหนวะผมว่าจะเดินตามทางนี้ไปแหละเดี๋ยวก็เจอ โอ้ my gosh เผื่อมองหน้า Enderman 3ตัวเลยเหรอ ที่ผมไปมองว่าเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย What the เดี๋ยว End City อีกแล้วเหรอ ไอประตูเนี่ยเออนั่นแหละ ไม่ใช่ End City แบบไอประตูนี่อีกแล้วเหรอ คือผมเจอมันบ่อยมากเลยนะไอแบบเนี้ยคือตอนที่ผมเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดแบบไม่ได้อัดคลิปแบบตอนที่ผมยังไม่ได้เริ่มทำ YouTube อะนั่นแหละตอนที่ผมเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดแบบไม่ได้อัดคลิปแต่ผมก็เจอไอเนี้ยระหว่างทางบ่อยมากเลยมันขึ้นมาได้ยังไงวะผมอยากรู้มากเลย ผมก็จะไม่ได้ไปฆ่ามังกรเพิ่มเติมหรือไม่ได้ทำอะไรนะ ทำไมมันถึงมี2ประตูเป็นทางลัดกลับบ้านเนี่ยเหรอ ก็ไม่รู้ดิ เฮ้ยไปเจอ End City เลยอะ เอ้าเดี๋ยวไปมองหน้ามันตอนไหน ผมไปมองหน้ามันตอนไหนวะเอ้า แล้วก็ไอ Enderman เนี่ยฮะถ้าเรามองหน้ามันแช่ค้างไปเลย Enderman นะถ้าเรามองหน้ามันค้างแบบนี้เลยเนี่ยมันจะไม่มาโจมตีเรานะฮะ มาสิโอเค เดินหาก็ต่อฮะน่าจะอีกยาวอยู่แหละ ในวันนี้ผมจะต้องตามหาปีกให้ได้นะก็ อีกยาวอะ
A few minutes later.
เดี๋ยวนะ เจออีกแล้วเหรอ มันเยอะไปปะเนี่ย เอ้ยถึงไหมเนี่ย ถึง โอ้ยถึงอยู่ แล้วอยู่ตรงนี้เนี่ย อู้ โอเคเจอแล้ว มีเรือไหมอยากให้มีเรือบ้างเลย คือมันก็ใหญ่อยู่แต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นมันไม่มีเรือแล้วก็มี End City ตรงนี้ด้วยนะฮะไม่ใช่ End City มันคืออะไรมันเรียกว่าอะไรประตู M ไม่รู้อะนะฮะ โอเคฮะนี่มี End City เลยตรงนี้นะฮะแล้วก็มีไม่ได้แถวนี้ ตรงนี้จุดที่ผมไปมาแล้วจำได้นะฮะ นี่บ้านผมเกิด เดี๋ยวเซฟกลับบ้านก่อนโอเค เดี๋ยวผมก็ว่าจะมาหาแถวบ้านแล้วก็มาเดินฝั่งนี้บ้างนะฮะ โอเคนะฮะ ไม่มีของอะไรแล้วหมดแค่เนี้ย คือไม่มีเลยเลยเหรอ โอเควางสิวาง ฮึบไม่ทันอีก ช่างมันไม่เป็นไร บนนั้นมีอะไรอ่ะ โอ้ มีตรงนี้ด้วยเหรอ แล้วใช้ shovel ตีทำไมล่ะ ให้ตายเถอะ เอ้าเก็บสิโหเก็บไม่ทันอีก มาเอ้าโห ว่าไปเรื่อยเลยวะ อยู่ไหน เอ้าอยู่ไหนวะ เอาไปนว่าช่างมันเถอะนะไปหาที่ต่อไปกันดีกว่า <gasps> ถึงด้วย ไม่นึกว่าจะถึงแล้วเนี่ย เอาโห ไม่ขึ้นไปละ เดี๋ยวระวังตกโลก อ่ะโอเคครับผมก็เดินกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เมื่อกี้ผมมาทางนี้ได้ใช่ไหมเหลือทางนี้ที่ยังไม่ได้ไปโอเคเรามาทางนี้ดูนะ เผื่อมันจะมีอะไร มีขอ End City เธอ เรือด้วย
5 minutes later.
เจอนี่แล้วเหรอทำไมเจอบ่อยจังเลย คือมันมีอยู่ตามทางก็บ่อยคือทำไมมันมีอยู่ตามทางบ่อยจังวะ คือ นั่นดิผมงงเหมือนกันนะว่าทำไมมันมีอยู่ตามทางบ่อยจังเลย คือมันอาจจะเป็นทางลัดเอาไว้กลับบ้านก็ได้มั้งคือถ้าเราคือผมเคยลองปาไปแล้วนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ในแบบนี้ผมจำได้แหละถ้าเราปาเข้าไปเราจะไปโผล่ที่ไอ obsidian platform ตอนที่เราเข้ามาในแบบโลก The End ตรง stronghold ครั้งแรกอะนั่นแหละมันจะไปโผล่ตรงนั้นนั่นแหละมันมีตามทางบ่อยจังเลยมันเป็นทางลัดกลับบ้านหรือเปล่า ใช่ก็ได้มั้งหรือมันเป็นตัวบ่งบอกนะว่ามันจะเจอ End City หรือมันเป็นตัวบ่งบอกคือถ้าเราเจอเนี่ยคือไอตอนเมื่อกี้ผมเจออันนี้เนี่ยตอนเมื่อกี้ผมเจอไออันนี้ใช่ไหมผมก็เจอ End City อยู่ใกล้ๆหรือว่ามันเป็นตัวบ่งบอกว่าหรือว่ามันเป็นตัวบ่งบอกว่ามันจะเจอ End City อยู่ใกล้ๆไม่รู้ดิลองเดินมาก่อนแล้วกันนะฮะ มานี่สิโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเรือเฮ้ยหรือว่ามันเป็นตัวบ่งบอกว่าจะเจอ End City จริง ผมเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้ว่าถ้าเจอเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันจะมี End City อยู่แถวนี้ก็ได้พอผมพูดเสร็จปุ๊บด้านหน้าตรงนั้นมี End City ที่มีเรือด้วย หรือว่ามันเป็นตัวบ่งบอกว่ามันจะมี End City จริงๆวะ ก็ไม่แน่นะ เอ้ยนี่ไงมีเรือด้วยโอเคดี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  End City ที่นี่มีเรือด้วยนะ แหลมเลย เยี่ยมไปเลยนะ นี่วู้ End City ใหญ่ด้วยโอเคดีเลยดีเลย โอเคฮะหลังจากที่ผมวิ่งตามหามา ประมาณ10กว่านาทีแบบหลังจากที่ผมวิ่งตามหามานานพอสมควรในที่สุดผมก็เจอ End City อีกที่หนึ่งแล้วนะ End City ที่นี่ใหญ่มากด้วยแล้วก็มีเรือด้วยสุดยอดนะ ปาไป อุ้ยอุ้ยดีไม่ตกโลกตาย เฮ้ยอย่ามาตายตอนนี้ด้วย สายเจอ End City แล้ว โอเคอะที่นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายที่ผมสำรวจนะฮะ นี่ฮะดูดิอุ้ย End City ที่นี่ใหญ่เนี่ยแต่นี่มีเรือด้วยนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้มันคงไม่มีแล้วแหละโอเค มาสำรวจ End City กันเลยดีกว่าEnder Chest เนี่ยถ้าเราใช้ pickaxe อื่นๆที่ไม่มี Enchant Silk Touch เนี่ยขุดเนี่ยมันจะได้เป็น Obsidian แทนเราต้องใช้ Enchant Silk Touch ในการขุดเท่านั้นนะมันถึงจะได้เป็น บล็อก Ender Chest เลยนะฮะ โอเคด้วยความที่เราขี้เกียจนะเราก็จะ ใช้ Ender Pearl นะฮะ ตรงนี้มีเยอะไหม อุ้ยตรงนี้ เนี่ยคือไอ End City ผมเจอตอนนั้นอะบริเวณตรงนี้ที่มันมี shulker box เยอะเนี่ยมันไม่ค่อยสูงไงแต่ว่ารอบนี้พื้นที่ตรงนี้มันสูงนะฮะ อาจจะมีโอกาสได้เป็นก็ได้ขอเถอะ มานี่แหละเพียบเลยเนี่ยเต็มเลย มาเนี่ยหูเนี่ยเห็นไหมไอตอน End City อันแรกที่ผมเจอเนี่ยตรงนี้มันไม่ค่อยสูงแต่ว่ารอบนี้ตรงนี้ดูดิสูงมากเลยนะอาจจะได้ก็ได้นะผมเริ่มตอนพิกัด y 120นะฮะผมต้องขึ้นไป170เลยเหรอ สูงจังมะ กินอาหารตลอดเวลานะ ผมต้องได้แอปเปิลเนี้ยต้องได้ โอ้ดิหูยังไม่รู้เต็มเลย โอ้ยต้องได้สิผมว่าต้องได้ เฮ้ยเฮ้ยมีสิได้เนี่ย อาจจะได้ก็ได้ขุดบล็อกให้มันออกมาก่อน ออกมาเยอะหน่อย เฮ้ยโอ้นี่ตรงนี้มีตัวหนึ่งด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย40บล็อกแล้ว40บล็อกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ต้องได้ต้องได้ต้องได้ เราเลยต้องได้เราเลยต้องได้ ต้องได้เลยเว้ย yes ได้แล้วเว้ย โอเคฮะนี่ฮะ get view from up here นะได้ได้เอเวนิเรียบร้อยนะครับเฮ้ยพอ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 แล้วพอพอเฮ้ยถังน้ำก็ไม่ได้เอามา ดีนะมีเนื้อโพหนึ่งลูก เฮ้ยเราต้องการแค่50บล็อก
แหมไอทีต้องการ ให้มันลอยสูงๆนะโหลอยได้แค่นิดเดียวไอทีต้องการให้มันลอยแบบ คือจะว่าไงดีคือก่อนได้แอร์เวนนี่หูคือตอนเราต้องการแอร์เวนนะโหกว่าจะสูงขนาดเนี้ยได้ยากมากแต่พอได้แอร์เวนปุ๊บโหนี่แต่พอได้แอร์เวนปุ๊บนี่โหสูงจังเลย
ปาไป โอเคนี่แหละ เอ้ยได้ เฮ้ยเผลอขี้ขวาครั้ง นั่นแหละตายซะ โอเคเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง ขอมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ เอามาให้หมดอุ้ยมี emerald ด้วยดี มีเพชรมี emerald โอ้โหตรงเนี้ยโคตรเยอะเลยนะขอฆ่าทิ้งสักทีนึงเถอะ
15 minutes later.
อ่ะโอเคครับกว่าจะเคลียร์ shulker บริเวณตรงนี้หมดได้นี่ก็โหใช้เวลาโคตรนานเอายังเหลือล่างตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วกัน คือตอนแรกผมก็จะเอาตอนที่ผมฆ่า shulker มาให้ดูด้วยแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมเอาส่วนนี้ฆ่า shulker มาให้ดูด้วยเนี่ย ผมว่าคลิปมันต้องยาวแน่เลยเพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยตัดออกไปดีกว่าเพราะตอนเนี้ย ตอนที่ผมอัดจริงเวลาที่ผมอัดจริงตอนเนี้ยมัน50นาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปตัดออกอีกเพราะฉะนั้นก็ ผมว่าจะเอาส่วนที่ฆ่า shulker มาด้วยแต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วไม่เอามาดีกว่านะเพราะเดี๋ยวคลิปยาวนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเอาปีกเลยดีกว่านะณตอนนี้ผมได้สำรวจ End City ครบหมดแล้วนะฮะเหลือแค่ส่วนเดียวที่ยังไม่ได้ไปก็คือตรงส่วนของเรือนะที่มันมีปีกนะฮะไปเนี่ยแล้วก็ตรงไหนที่ผมไปแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้สับสนผมก็จะอุดทางตรงนี้ไปด้วยนะฮะโอ้ ยิงเราหน่อย เราจะลอยไปฝั่งนั้น โอเค ไปเร็ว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  ถึงไหมวะ เฮ้ยถึงไหมเนี่ยถ้าไม่ถึงนี่คือล่วงตายนะ โอ้ถึงอยู่ถึงอยู่โอเค
ถึงอยู่ พอแล้วพอแล้วเลิกเลิกยิงได้แล้วเลิกยิงได้แล้วเลิกยิงได้แล้วไม่ บอกว่าเลิกยิงได้แล้วไง เอ้ยพอแล้ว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 เราให้นายช่วยครั้งเดียวพอเราไม่ต้องการแล้ว อ่ะมันเป็นบันไดแล้วทำไมมาเรานี่ก่อนโอเค อ่ะเอายาไปโอเค นั่นไงปีกตรงนั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอมาเคลียร์ด้านนอกก่อนอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ด้วยเออนั่นแหละอีกทีเดียวเองโอเค ตอนนี้เป็นยา instant heal นะคือถ้าเรากินมันจะเพิ่มเลือดเรานะก็จะกินได้แต่ผมยังไม่กิน และไอ้นี่ก็ช่วยเลิกยิงได้ไหมฮะ โอ้ทำไมไม่เห็นแม่นเลยวะเอียงแบบอะไรขนาดนั้น โอ้ฟันยากไปปะวะเอาเออเก็บของยากเข้ามานะ
ส่วนด้านบนนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะก็ เอ้ยเลิกยุ่งสักทีได้ไหม ไอ้ shulker เนี่ย เกะกะขวางทางเหลือเกินเอาบล็อกหาบล็อกอะไรรองข้างล่างนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ขุดเลย โอเคนี่ได้ผมมังกรมาแล้วก็ สามารถใส่ได้มันก็จะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะหัวยังใหญ่เลยนะฮะ อ่ะใส่ชุดบอร์ดดีกว่าโอเค ไป ได้หัวมังกรมาแล้วนะฮะยังไม่กลับพัดใจเย็น ส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือปีก มาแล้ว โอ้โหนี่ตัวนี้ obsidian เต็มเลยนะ นี่ไงปีกอยู่นี่ มี shulker เฝ้าปีกไปด้วย โอเคนะฮะเดี๋ยวขอของวันนี้ก่อน หุยเต็ม ก็ขอเต็มตัวแล้วเดี๋ยวนะขอเก็บก่อน
เก็บของที่ไม่สำคัญไปเพราะของสำคัญนะเก็บของที่มันไม่ค่อยสำคัญออกไปให้หมดนะว่าเราจะเอาปีกคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เต็มตัวพอดี ได้อยู่ โอเคพื้นที่เก็บเหลือหนึ่งช่องพอดีเป๊ะนะ โอเคพื้นที่เก็บเหลือหนึ่งช่องพอดีเป๊ะเลยนะฮะมา
ไอเทมที่เราตามหามานานได้แล้วนะนี่ฮะอีท่าปีกเอามาเลย ปึ๊บ นี่ได้เรียบร้อยนะ Sky the Limit นี่ฮะได้ปีกมาเรียบร้อยนะฮะซึ่งปีกเนี่ยเป็นไอเทมที่แบบ สำคัญมากจริงนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ปีกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็วิธีบินก็คือ แล้วก็ วิธีบินนะฮะก็กดกระโดดเอาง่ายๆคือกดกระโดด2ครั้งติดกันน่ะ หรือถ้าพูดเข้าใจง่ายก็คือ เรากดกระโดดทีนึงและถ้าตัวเราอยู่กลางอากาศนะให้กดกระโดดทีนึงมันก็จะไปกลางปีกนะฮะเดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็ SD บริเวณตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยทั้งเรือแล้วก็ SD ตรงเนี้ยผมสำรวจเสร็จครบทั่วหมดแล้วนะฮะ มาวิธีการใช้ปีกก็ เอาง่ายๆคือกดกระโดด2ที นี่เห็นไหมแล้วมันก็จะนี่เห็นไหมปีกมันก็จะค่อยๆล่อนลงแบบนี้นั่นแหละแล้วเราก็สามารถใช้ร่วมกับภูแล้วก็บินได้เลยนั่นแหละมันจะเป็นการเดินทางที่เร็วมากนะ ผมไม่ต้องเดินอีกต่อไปแล้วนะฮะ ชีวิตที่ดี นี่แล้วก็บินไปแบบนี้เลยนะฮะ นี่แล้วก็บินแบบนี้เลย นี่เราก็สามารถค่อยๆล่อนลงได้ด้วยนะฮะ ก็จะเจ็บนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากนะฮะ นี่แหละปีกเนี่ยเป็นไอเทมที่แบบโคตรสำคัญเลยนะฮะ
A few moments later.
โอเคครับปลายเนอร์โพออกมาจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เรามาใช้ปีกของเราล่อนเข้าประตูดีเอ็นกันดีกว่า แล้วเมื่อกี้เอเดแมนตามผมด้วย ปึ๊บแล้วก็ขึ้นที่สูงนิดนึงแล้วก็ลงไปปึ๊บนี่แหละอย่างเท่นะฮะ นี่แหละไอเทมที่ต้องการมานานนั่นก็คือปีกนะฮะได้เรียบร้อยนะฮะเอ้าเกิดที่นี่แล้วคือผมลืม save ที่บ้านตลอดเลยเดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บนึงนะฮะ โอเคฮะมาถึงบ้านเลยเรียบร้อยนะฮะก็ผมได้แลกเดี๋ยวนะ นี่ผมได้แลกสมุด enchant mending กับ unbreaking มาด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวตีบวกปีกกันเลยฮะ unbreaking แล้วก็ mending นี่แหละนะได้ปีกแบบเท่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนนะฮะใช่แล้วก็หัวมังกรเนี่ยถ้าเราวางบนบล็อก redstone เนี่ยมันก็จะ ป่ามันก็จะขยับได้ด้วยเดี๋ยวผมจะวางในแถวนี้แหละเอาตรงไหนดีอะ เอาตรงไหนดีที่มันดูเท่ๆหน่อยอะ ใต้บ้านเหรอโอ้ยอยากไปเห็นด้านนอกอะ ตรงไหนดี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  แถวนี้ก็ได้มั้ง ไม่เอา เปลี่ยนเอาตรงไหนดีวะ วางใต้บ้านก่อนก็แล้วกันนะฮะเอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็หัวมังกรปุ๊บ นี่ Dragon Head ปุ๊บนี่เห็นไหมป่ามันก็จะขยับแบบนี้ด้วยนะฮะเท่ดีนะฮะโอเค save ก่อน เดี๋ยวเก็บของก่อนนะดูดิอุปกรณ์อะไรเพียบเลยเนี่ย โอเคฮะแล้วก็ Ender Chest เนี่ยเอาไว้ที่บ้านอันนึงแล้วก็เอาติดตัวไว้อันนึงนะฮะเดี๋ยวผมขอ เตรียมของอะไรนิดหน่อยนะ เป็นของที่แบบ เอาไว้ใช้แบบเอาติดตัวไว้เผื่อได้ใช้นะ เตาเผามาเอามาสัก4อัน ไม่เอามาอีกเอามา16อันเลยกล่องก็เอามาสัก เอา64อันไปเลยไป นี่แหละผมจะเก็บไว้งี้ตลอดตัวครับสักประมาณนี้ แล้วก็เตียงเอามาเดี๋ยวเตียงมีเยอะอยู่จำได้ นี่ไงเอามาสัก4อัน คือจะเอาติดตัวไว้เผื่อได้ใช้นะเป็นของแบบ แล้วก็ผมจะ ถอดชุดเกราะแล้วก็ผมจะใส่เป็นปีกแทนแล้วนะฮะ ชุดเกราะก็จะเก็บไว้ในนี้นะฮะ ผมจะเก็บไอเทมสำคัญเอาไว้ในกล่องเมื่อกี้นะฮะเผื่อจะได้ใช้อะไรเงี้ย เดี๋ยวนะเอานี้เก็บไปแล้วก็เอาไม้นี้มา หินก็เอามาประมาณนี้แล้วกันนะโอเค เอามาเก็บใส่ไว้ในนี้เผื่อได้ใช้นะฮะ อ่ะนี่แหละก็เป็นของที่แบบ จะเก็บเอาไว้เผื่อได้ใช้นะฮะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมา craft shulker box กันดีกว่านะฮะ ซึ่ง shulker box เนี่ยก็เป็นไอเทมที่แบบดีมากๆเลยนะฮะ อ่ะโอเค มาก็วิธีการ craft shulker box ก็ต้องมี shulker shell ก่อนแล้วก็แบ่งแบบนี้ แล้วก็ปึ๊บอู้เต็มเลย เนี่ยซึ่ง shulker box เนี่ยก็ถ้าเราวางเนี่ยเห็นไหม shulker box เนี่ยถ้าเราวางเนี่ยเราก็สามารถเก็บของเข้าไปในนี้ได้ แล้วพอเราทุบเนี่ยไอเทมก็จะไม่ออกมาด้วยนะแหละเนี่ยมันก็ยังอยู่แบบเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ8ชิ้นนะเนี่ย แล้วเราก็สามารถเอา shulker box เนี่ยไปเก็บไว้ใน Ender Chest ได้นะแหละเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวขอเอามาก่อนนะฮะ ผมก็จะเก็บเอาไว้ใน Ender Chest นี่แหละ shulker box ทั้งหมดอ้าวเต็ม ไม่สิผมต้องเอาอันนี้ออกมาโอเค แล้วก็เดี๋ยวเรื่องย้อมสี shulker box เดี๋ยวผมค่อยไปทำทีหลังก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเอาแบบ คือตอนนี้รีบๆนะเดี๋ยวจะรีบปิดคลิปนะผมไม่ค่อยมีเวลาแล้ว เดี๋ยวรีบๆนิดนึงนะฮะอ้าวแบบนี้โอเค แล้วก็วางแบบนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะ Ender Chest ผมจะเอาติดตัวไว้อันนึงแล้วก็ลูกธนูล่ะ ลูกธนูโอเค โอเคจะติดตัวไว้ด้วยเผื่อได้ใช้นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ผมจะทำอะไรนะเดี๋ยวจะสาธิตการบินให้ดูนะฮะ เดี๋ยวนะเอามาสิ เอามาก่อน โอเคในเมื่อเผาเสร็จแล้วก็ทุบเลย นี่ได้เลเวลมาด้วยนะฮะ โอเคเอาของมาให้หมดเดี๋ยวมาอัดบล็อกเคลียร์ของอะไรเรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ปิดคลิปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการบินให้ดูนะฮะก็ เอา gunpowder มานะฮะแล้วก็ แบบนี้แล้วก็กระดาษ7อันแล้วกันโอเคพอดีเลย นี่ฮะ ซึ่งมันก็ใช้คู่กับพูนะซึ่งพูเนี่ยมันก็จะมีหลายระดับนะมันจะมีระดับ1ระดับ2ระดับ3นะฮะซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความเร็วในการบินนะฮะคือผมเคยลอง craft พูระดับ3แล้วมันไม่เกี่ยวกับความเร็วในการบินเลยนะฮะมัน คือเวลาเราคือเนี่ยถ้าเป็นผู้ระดับ1เนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้ไม่ค่อยสูงแต่ถ้าเป็นผู้ระดับ3เนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้สูงแต่ว่าถ้าเราใช้คู่กับปีกในการบินเนี่ย ความเร็วระดับของผู้1หรือ2หรือ3เนี่ยมันก็เร็วเท่ากันหมดนะมันไม่มีผลอะไรนะฮะ โอเค
A few minutes later.
เนี่ยตื่นมาก็เห็นหัวมังกรเห็นไข่มังกรด้วยนะฮะวิธีการบินก็ คือถ้าใครเป็นแบบคือถ้าใครยังเล่นเกมไม่ถนัดเนี่ย แบบคือถ้าใครยังเพิ่งเล่นเกมนะครับยังบินไม่ถนัดเนี่ยก็หาที่สูงๆแล้วก็ค่อยล่อนปีกลงแบบนี้แล้วก็คลิกขวาเพื่อจุดพลุแบบนี้นะฮะ ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวทำให้ดูก็คือ กด คือไม่ต้องแบบกดในจังหวะที่อยู่กลางอากาศหรอกคือกดกระโดดสองครั้งไปเลยง่ายกว่ากดเดี๋ยวฟังเสียงคีย์บอร์ดผมนะ ผมกดกระโดดสองครั้งแล้วคลิกขวาเพื่อจุดพลุนี่มันก็จะบินได้แบบนี้นะฮะเนี่ยแล้วมันเป็นการเดินทางที่โคตรสะดวกนะฮะ เป็นอะไรที่ง่ายมากนะฮะแล้วตอนลงก็ลงดีๆอ่ะเอาหน้ากระแทกลงนะไม่งั้นเดี๋ยวตายค่อยๆลงแบบนี้นะฮะ นี่แหละเห็นไหมแต่ว่าสำหรับผมผมบินถนัดแล้วเพราะฉะนั้นก็กดกระโดดสองทีคลิกขวาเลยนะฮะ นี่แล้วก็แบบนี้เลยนะฮะผมเล่นมาครับถนัดแล้วนะก็กดกระโดดสองทีแล้วก็คลิกขวาเลยก็เป็นการบินนะนี่เป็นไงนี่เห็นไหมเห็นมุมมองแบบอย่างเยอะนะอย่างเท่เลย อ่ะในที่สุดผมก็มีปีกแล้วนะอย่างแต่ที่ตามหามานานนะฮะ โอเคฮะในคลิปนี้ผมก็ได้ปีกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคฮะในคลิปนี้ครับผมก็ได้ไปบุกตะลุยเมืองของ End City แล้วก็ได้ไปเจอ End City ทั้งหมด3ที่แล้วก็ได้ปีกมา1อันพอดีเลยนะแล้วก็ได้โชก็บล็อกมาเต็มเลยนะฮะในที่สุดผมก็มีปีกแล้วนะทีนี้ก็ผมก็ไม่ต้องเดินอะไรให้เสียเวลาแล้วก็บินเอาเลยนะฮะโอเคฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ